ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับเหลืองดำนะครับนี่คือ DEWALT นะครับ DWMT 45184 เป็นแบรนด์หนึ่งที่มักจะเขียนรหัสไว้เล็กมาก <laughs> อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นชุดลูกบล็อกประแจ ไขควง 6 ลง 6 เหลี่ยมครบเซตเลยนะครับอยู่ในชุดเดียวกัน ซึ่งตัวใหญ่มาก กล่องนี้ประมาณสัก 50 เซนได้เลยนะครับความยาวนะแล้วก็ความกว้างอยู่ประมาณสัก 37-38 เซนนะครับอลังการมาก ป๊าบ โอ้โห โอ้กล่องสวยด้วยจะแกะลูกเดียวเลยลืมดูนะครับตัวนี้นะครับเขาบอกเลยนะครับ full lifetime warranty นะครับก็คือหมายความว่าประกันตลอดชีวิตไม่ว่าจะแตกหักเสียหายใดๆนะครับนะที่เกิดจากการใช้งานปกตินะไม่ได้เอาไปฟาดอะไรเล่นนะครับนะเขาสามารถประกันให้คุณเลยนะ lifetime นะครับทั้งหมดในกล่องนี้นะครับมี184 ชิ้นนะครับแล้วก็มีทั้งขนาด1/4 3/8 แล้วก็1/2 มีทั้ง S AE แล้วก็มิลลิเมตรก็มีเรียกว่ามีครบทุกอย่างแล้วก็ตัวก๊อกแก๊กของเขาเนี่ยนะครับใช้ขนาด72ฟันมุมในการขึ้นฟันเนี่ยแค่5องศาเท่านั้นเอง Direct Torque เทคโนโลยีการส่งกำลังนะครับแรงในการขันเนี่ยดีขึ้นนะครับด้านหลังเขาก็มีบอกหมดนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ดูกล่องก่อนนะครับกล่องสวยมากปั๊มนูนนะครับแล้วก็ทำเป็นสีเหลืองนะครับสวยสวยสวย ตัวล็อกนะครับเป็นเหล็กนะครับเปิดพร้อมกันนะครับฟ้าบใส่เดินทางมาไกลครับไอ้นี่หลุด <laughs> นี่เห็นไหมครับมันจะอยู่แบบนี้ อ๋อเนี่ยมันลงล็อกนี่มันมีล็อกของมันนะตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นแผ่นโฟมนะครับรองเอาไว้2ชั้นนะกันเครื่องมือมันกระทบกันสำหรับคนที่ใครจะถามนะครับว่าตัวฝาถอดได้ไหมไม่มีสลักนะครับในการถอดแต่เราอาจจะถอดเองก็ได้เอาอะไรตอกตัวหมุดนี้ออกก็ถอดได้แล้วใส่ในพวกลิ้นชักโต๊ะเครื่องมือก็สามารถทำได้นะตอกหมุดตรงนี้ออก2ตัวก็สามารถไปวางได้เลยทีนี้มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้เป็นส่วนของประแจนะครับแล้วก็ลักษณะของพวกไขควง ประแจจะมี2ฝั่งเป็นประแจแหวนข้างปักตายนะครับก็คือแหวนข้างหนึ่งนะครับแล้วปักตายข้างหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นแบบหน่วยเป็นนิ้วฝั่งนี้หน่วยเป็นมิลเห็นไหมครับประแจเขาก็ยังแยกนะนิ้วกับมิลตัวนี้สูงสุดคือ17นะครับ15 14 13 12 11ฝั่งนี้ก็เป็นสูงสุดนะครับก็คือ5/8 9/16 1/2 7/16 3/8นะไล่ลงไปเดี๋ยวผมให้ดูตัวหนึ่งนะสวยๆเอาตัวเล็กหน่อย แต่ผมจะให้ดูว่ามันสวยมากแบบสวยมากจริงๆนี่ขนาด1/2นิ้วนะครับ เนี่ยแล้วดูเขาสกรีนนะครับ DEWALT เป็นแบบเทาๆเท่ๆนะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นของแต่ละอันเลยนะสมมติถ้าอันนี้แตกหักเสียหายนะครับคุณสามารถเบิกตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ตัวด้ามเขาก็จะมนๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับสวยไหมสวยสวยมากสวยมากนะครับ ดูตัวมิลนิดนึงนะตัวนี้ตัวเบอร์17นะครับเขาจะมีทั้ง การปั๊มลงไปตัวชิ้นงานเลยนะครับในกรณีอย่างเช่นคุณใช้ไปหลายๆปีเนี่ยพวกนี้มันอาจจะเลือนลางหายไปนะครับแต่ว่าตัวที่ปั๊มก็ยังอยู่ใส่ใจทุกอย่างนะใช้ได้เลยนะนี่เบอร์15ก็รหัสอีก1ตัวนะครับ2216นี่เบอร์17 2218เพราะฉะนั้นของตัวไหนก็รหัสตัวนั้นเลยตามง่ายนะอย่างนี้ตามง่ายนะครับมองในจอมันอาจจะแบบเฮ้ยมันดูแบบว่ามันเลอะๆนะครับแต่ตัวจริงมันเงานะครับแล้วก็ feeling ในการจับมันแบบโค้งมนไปหมดเลยอะบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ <laughs> คือผมเป็นคนชอบแบบเครื่องมือสวยๆอ่ะเพราะว่าคือเวลาเราจับเครื่องมือเยอะๆความแข็งแรงแล้วว่าส่วนต่อไปที่เราจะดูก็คือเรื่องของความสวยละเพราะมันจะแข่งกันเรื่องความสวยละนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับตัวนี้จะมีลูกบล็อกนะมันจะมีลูกบล็อกตัวเล็กๆนะครับตั้งแต่5มิล6มิล8มิล10มิล11มิลนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนิ้วนะครับ3/16 1/4 9/32 5/16 11/32 3/8แล้วก็7/16ตรงกลางก็จะมีพวกดอกไขควงอีก4แถวทั้งปากแฉกปากแบนรูปดาวหกเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับมีหมดเลยตรงนี้นะครับก็ยังมีตัวชุดประแจหกเหลี่ยมหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะสีดำนี่นะหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับมีตั้งแต่เบอร์7นะครับถึงเบอร์ 1.5 เลยนะ 1.5 นี่เล็กมากนะครับนี่เป็นแบบนี้แล้วก็มีรหัสเรียบร้อยฝั่งนี้ก็มีนะครับหน่วยเป็นนิ้วนี่หน่วยเป็นนิ้วปั๊มไว้เรียบร้อยมีตั้งแต่5/16จนถึงเล็กสุดก็คือน่าจะเป็น3/64นะครับตาผมไม่ดีละต้องขออภัยด้วยนะครับเขาจะสลับสีกันอยู่แล้วเห็นไหมครับอันนี้ด้านบนเหลืองอันนี้ด้านบนดำนะครับ เพราะฉะนั้นเราหยิบใช้ได้ง่ายเลยไม่ต้องมาดูเลขนะครับเรารู้อยู่แล้วเราจะใช้หน่วยนิ้วหรือหน่วยมิล จบด้านนี้ไปหมุนมาอีกด้านนึงด้านนี้นี่เป็นด้านที่แบบว่าภูมิใจนำเสนอมากนะครับมันเป็นอะไรที่แบบผมไม่ค่อยจะเห็นใครเขาทำนะส่วนใหญ่เขาก็ทำมาแบบเดียวหรือจะทำเป็นนิ้วกับมิลอ่ะอันนั้นก็ไม่แปลกนะแต่นี่ทำมาทุกขนาดนะทั้งนิ้วทั้งมิลทั้ง1/2อะแดปเตอร์3/8แล้วก็1/4ไม่ให้คนอื่นขายอย่างอื่นเลยนะครับคือเหมาหมดเลยอ่ะเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่เป็นไขควงแบบนี้ซึ่งมันจะไปใช้กับพวกฝั่งนู้นนะครับก็คือพวกดอกไขควงหรือไม่ก็ตัวลูกบล็อกหกเหลี่ยมแบบนี้ซึ่งตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับนี่เป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ ปึ๊บก็จะกลายเป็นไขควงตัวหนึ่งที่รับก้านหกเหลี่ยมได้นะครับ นี่ก็จะใส่พวกลูกบล็อกอย่างนี้ได้ นี่ใส่ได้ไขได้นะครับ นะรวมถึงพวกดอกไขควงแบบนี้นะครับก็ใส่ได้เลยเห็นไหม เก๋นะแล้วดูด้าม เห็นไหมครับ ดำเหลืองแบบเท่ๆเลยอันนี้นะแล้วก็มีรูนะของเชือกของอะไรได้นะครับเดี๋ยวจะไปแขวนก็ได้ เสร็จแล้วตัวนี้ให้ดูก๊อกแก๊กตัวเล็กก่อนตัวเล็กน่ารักนะครับยังพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ DEWALT นะครับแล้วก็ตัวด้ามเขานะครับตัวกริปเขานี่ก็จะแบบมีลูกเล่นนิดหนึ่งนะครับให้จับง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้คือเป็น72ฟันหมดเลยนะครับเนี่ยปรับซ้ายขวาได้นะครับ เสียงแบบว่าละเอียดมาก น่ารักเชียวเนี่ยแค่นี้เองนี่มือผมใหญ่ด้วยนะปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะเฮ้ยผมโคตรชอบเลยว่ะอะไรแบบเนี้ย อ่ะอันนี้3/8นะครับก็โตขึ้นมาหน่อย นะมีสกรีนเหมือนกันนะครับ เนี่ยฟังเสียงชัดขึ้นละ เห็นไหมครับเสียงโคตรดีเลยอะ แล้วก็พี่ใหญ่ครับ1/2น้ำหนักกำลังดีมากๆเลยนะครับปรับซ้ายขวาได้นะครับ ดูดิ นิดเดียว5องศากึ๊บ กึ๊บ กึ๊บแหมนิดเดียว ไอตัว5องศามันก็ข้อดีของมันก็คือมันสามารถขึ้นฟันได้เลยคือสามารถไขได้แม้กระทั่งขยับนิดเดียวนะเพราะในที่แคบหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำงานได้ง่ายนะครับอ่ะแล้วก็ยังมีอะแดปเตอร์ที่เป็นก้านต่อนะเป็นก้านสั้นตัวนี้น่าจะใช้กับ1/4หรือเปล่า ใช้กับ1/4ซึ่งตัวนี้จะไม่มีปุ่มกดเหมือนไอ้พวกเครื่องทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือทำรุนแรงได้เลยก็คือยัดได้เลยนะเท่ดิอันนี้ผมก็ชอบนะครับเวลาดึงก็ดึงออกนะครับส่วนอันนี้น่าจะเป็น3/8นะครับนี่ ปึ๊บเห็นไหมครับตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่ นะสองตัวยาวขึ้นนะครับแบบนี้ อย่างเท่เลยว่ะ เนี่ย สวยสวยสวยจริง ทั้งกล่องเลยอะ เปิดมานั่งมองอย่างเดียวก็เพลินแล้วนะผมว่าทีนี้มาดูตัวลูกบล็อกที่เขาแถมนะครับมีหลายไซส์หลายแบบมากเลยอะผมดูกันไม่หวาดไม่ไหวเลยฝั่งนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นไซส์ครึ่งนิ้วนะ1/2ก็จะมี3/4 11/16 5/8 9/16 1/2 7/16นะครับถ้าเกิดเป็นมิลก็จะมี19 18 17 16 15 14 13นะครับนี่คือยังเป็นอะแดปเตอร์ขนาดครึ่งนิ้วอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น3/8ตั้งแต่18มิลจนถึงประมาณ6มิลเลยครับตัว6มิลก็ยังเป็นอะแดปเตอร์3/8แล้วก็ฝั่งนิ้วนะครับของ3/8ก็มีตั้งแต่13/16จนถึง1/4 1/4เนี่ยตูดก็ยังใหญ่นะครับแต่หัวก็แค่1/4เสร็จแล้วตัวเล็กนะตัวเล็กสุดนะครับอะแดปเตอร์ขนาด1/4นิ้วเนี่ยถ้าเป็นมิลจะเริ่มตั้งแต่14ไปจนถึง4มิล14 13 12 11 19 8 7 6 5 4เลยมี 5.5 ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นหน่วยนิ้วตั้งแต่9/16ไปจนถึง5/32นี่อ่านให้ดู5/32คือเล็กมากเนี่ยคือเล็กแค่นี้แล้วยังไม่พอนะครับอันนี้คือตัวสั้นนะครับเขายังมีตัวยาวแถมเข้ามาในนี้อีกนะครับอีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมดูตัวนี้ตัวนี้นี่เป็นอะแดปเตอร์3/8นะครับแล้วก็ขนาดลูกบล็อกนะครับ5/8นิ้วน่าจะเป็นลูกบล็อกถอดหัวเทียนด้วยนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็น13/16แล้วก็3/4ตัวนี้อีก4ตัวนะครับก็จะเป็น11/16 9/16 1/2 7/16จะเป็นบล็อกยาวใช้กับ3/8นะครับแล้วก็มีบล็อกยาวที่ใช้กับ3/8เป็นมินิก็เป็น10 12 13 14 15 16แล้วก็17 18แล้วก็ตัวเล็กตรงนี้ตัวนี้ก็ใช้กับตัว1/4นะครับมีทั้งนิ้วทั้งมิลอีกโอ้โห พระเจ้ามันจะแยกอะไรขนาดนั้นนะก็จะมี3ส่วน16 1ส่วน32 1ส่วน4 9ส่วน32นะครับและ5ส่วน16ถ้าเป็นมิลก็11 19 87นะใช้กับตัวเล็กนี้ถือว่าเป็นชุดเครื่องมือที่แบบผมต้องบอกอย่างนี้นะไม่ธรรมดาจริงนะ คือมันไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากนะครับแต่ทำออกมาได้เท่มากๆนะผมบอกอย่างนี้เท่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกสั้นบล็อกยาว นะครับเนี่ย เท่มากๆเลย นะครับอ่ะโอเคมาสรุปกันนิดนึงนะครับผมขอสรุปอย่างนี้ว่าเจ้าตัวชุดลูกบล็อกประแจครอบจักรวาลของมันเนี่ยชุดนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะคุ้มค่ามากนะครับเดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้ว่ามันกี่บาทแน่แต่ผมบอกได้เลยว่า ใครที่กำลังมองหาแบบชุดเดียวจบแบบใช้งานแบบไม่เวอร์นะเพราะว่าอันนี้มันบล็อกสูงสุดมันก็ประมาณแค่19มิลนะหรือว่าใหญ่สุดก็ตอนนี้ก็ประมาณ3 ส่วน 4ผมว่าเพียงพอกับงานทั่วไปแน่นอนถ้าใครคิดว่ามันยังไม่พอคุณไปซื้อลูกบล็อกเปล่าๆมาใส่ก็ได้นะคุณจะซื้อไซส์ไหนอะมีหมดเรามีก๊อกแก๊กใช้หมดเลยนะครับนี่คือแบบข้อได้เปรียบของเขา นะครับเนี่ยแล้วก็มันอยู่ในแพ็กเกจที่แบบเท่อะคือทุกอย่างลงตัวนะทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีทุกอย่างให้ใช้สำหรับใครที่สนใจนะครับจะซื้อเจ้าตัวชุดนี้นะเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับลงไปดูราคาเน้นๆอีกทีหนึ่งตามร้านนะครับว่าราคาแต่ละร้านเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะครับผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบชุดเดียวจบแล้วแบบยกปึ้งไปเลยนะตั้งต่อหน้าเพื่อนแล้วก็บอกเดี๋ยวกูซ่อมให้เองเนี่ยโอ้โหเพื่อนนี่กรี๊ดเลยเท่มากนะเท่มากนะครับก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันโอเคนะครับก็จบไปนะสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเท่มากเลยครับโคตรเท่เลยครับนี่ แจ่ม อะไรนะเพื่อนอยากซ่อมเหรอเดี๋ยวจัดให้ ไปมีอะไรซ่อม <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย